สวัสดี นักเลงหวยทุกท่านครับ ดูวิวกันไปก่อนครับ เดี๋ยวจะนำเสนอดับหลักหน่วยบน ในชื่อ ดับโหดอำมหิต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  คันมือแน่งวดนี้ ดับโหดอำมหิตเป็นสูตรดับหลักหน่วยบนนะครับ ก็ งวดนี้คิดว่า คงจะดับไม่หมดเนาะ งวดที่แล้วดับ ดับหมดเนาะ งวดที่แล้วดับ เอองวดที่แล้วบอกไว้ว่าดับหมดนะ อ้าวแพงอีกโอ้ขอบคุณ เอามาละ งวดที่แล้วดับแปดสองสี่แปดสองออกเจ็ดหกเจ็ดครับ วันนี้ดับตัวไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วอนถึงท่านที่มากด dislike ครับ ขอให้มือขาดนะครับใครที่กด dislike ขอให้มือขาดเงิน อาจารย์ไม่ใจร้ายที่จะไปทำให้มือขาดหรอกครับ แต่มันไส้ไม่รู้มาดูทำไม ขอให้มือขาด มือขาดเงินแบงค์พัน หลายปึกเป็นล้านๆเลยครับฮ่าฮ่าฮ่า ไปกดที่ไหนไม่กดเสือกมากดที่นี่ ฮะ มากดทำไม dislike ที่นี่เขาไม่อยากให้มากด มันรำคาญนะจ๊ะ ไม่ชอบไม่ต้องเข้ามาดูที่นี่เขาเสนอหลักความน่าจะเป็นของหวยครับ ไม่มีใครรู้จริงรู้แจ้งหรอกครับ ถ้ารู้จริงทุกงวดรวยตอหอไปแล้ว ตอหอไปว่า รวยอะไรครับอืมไม่อยากจะพูด อ่าสำหรับท่านที่อยากจะชมต่อเดี๋ยวเราก็ไปชมกันครับสำหรับท่านที่ ไม่ไหวแล้วก็ไม่ต้องเข้ามาดูครับเพราะว่าเป็นเกม ของรัฐบาลครับหวย อุดหนุนรัฐบาลเอาไปซื้อลอตเตอรี่ซื้อสองตัว ท้ายรางวัลที่หนึ่งครับ คือเลขล่างแล้วก็เลขสามตัวหน้า สองตัว สามตัวล่าง ครับ เอาละถ้าพร้อมแล้วมาดูกันต่อไปครับอ๋อเดี๋ยวจะมีไอ้เข้า วี ไอ พี งวดละสองร้อยหรือจะเอาหกงวดพันเก้า แล้วก็เป็นหลักหน่วยเอ้ยไม่ใช่ หกงวดพันเก้าแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นไอ้นี่ เป็นอ่า ประวัติงวดที่แล้วที่เข้าห้อง วี ไอ พี ว่ามีตัวไหนบ้างที่เน้นๆให้ครับแต่บอกตรงๆงวดที่แล้วก็จับคู่ให้ไม่ถูกแต่ว่าข้อมูล ในการเน้นตัวเดียวก็มีอยู่ครับหลักหน่วยบนเน้นสอง ออกห้าสองหลักหน่วยล่างเน้นสองออกห้าสองนะครับหลักร้อยเน้นอยู่ที่หกกับเจ็ดนะครับ แล้วก็เป็นตัวประกอบอีกเยอะแยะครับเดี๋ยว ก็มาชมกันนะครับเดี๋ยวก็ มีเด็ดๆเอ้ยกดยัง เอาละ อ่ากดแล้วได้ยินเสียงต้องแต้งต้องแต้งอยู่โอเคต่อเลยครับเดี๋ยว ลูกค้ามาก็อดกันอีก อืม เวลาไม่ค่อยจะมีอยู่โอ้เหลือสองชิกเองเหรอเนี่ย โอเคครับนี่คือดับหลักหน่วยบน งวดนี้ใช้อย่างระวังนะครับคิดว่าจะดับไม่หมดหรอกนะ นี่คือเป็นเซนส์ที่อาจารย์รู้สึกว่า มันเกิดขึ้นนะกับการคำนวณ ไม่ใช่เป็นผู้วิเศษอะไรมาหรอกครับเป็นหลักการคำนวณ ความสมมติฐานแล้วก็เป็นจริงบ่อยๆด้วยสิครับ อ่าใครที่ทนฟังทนดูไม่ได้ก็ใส่หัวไปไกลๆนะครับ ตรงนี้จะคุยกันสำหรับท่านที่เชื่อถือและงมงายแล้วก็ขอบอกด้วยว่าจะเข้า วี ไอ พี น่ะก็ต้องใจถึงหน่อยครับ ไม่ใช่ว่าใจเสาะงวดเดียวจะให้รวยโป้งโป้งเป้งเป้งไปเลยนะตูมเดียวไม่ได้หรอกครับ บางครั้งมันต้องสมัคร หกเดือนไปเลย แล้วก็ โอกาสถูกมีแน่นอนแต่ไม่รู้งวดไหนนะครับข้อมูลยอมรับว่าแม่น ไม่ซีซัวหรอกครับ เดี๋ยวใจดูจะดูก่อนไหมล่ะอ่าเดี๋ยวครับแป๊บหนึ่ง อ้าวนี่อย่าง อย่างงวดที่แล้วนี่เด่นบนห้าหกเจ็ดเห็นไหมครับออก เจ็ดหกเจ็ดอ่า เจ็ดหกเจ็ด อ้าวไปไหนทำไมไม่ไปไอ้หนูเออ แล้วก็นี่เด่นล่าง เด่นล่าง ชน ชนงวดแล้วชนหก ออกหกสี่แล้วงวดที่ผ่านมาก็ชนสองออกห้าสอง งวดต่อไป จะชนอะไรชนแล้วอาจจะไม่มาหรืออาจจะมาไม่รู้ อยากจะรู้ตามมาดูครับ และนี่โชคดีมีเงินหลักหน่วยล่างให้สองตัวเดียวครับ ออกห้าสองครับ ดับสิบบนศูนย์กับแปดออกเจ็ดหกเจ็ด เนี่ยเด่นล่างเข้ากับสองชนสองหมดแล้วครับ เนี่ยใส่ใจนี่เด่นหลักร้อยเห็นไหมครับหกกับเจ็ดออกเจ็ดหกเจ็ด เนี่ยครับไม่รู้ว่ายังไงละ ถ้าใจสอดนี่ไม่ต้องเข้ามาครับไม่ต้อนรับคนใจสอดที่ว่าเอารวย กระชั้นชิดแบบปุ๊บปั๊บรวยแล้วมาบ่นอย่างนี้ไม่เอาครับ อย่ามาให้เห็นหน้ากันเลย ใจเสาะไม่ต้องการต้องแข็งหน่อยครับมางานนี้ ใจแข็งนี่หลักหน่วยบนเอาจริงเนี่ยดับหกสี่สองเก้า แปดเนี่ยอะไรเนี่ยเหลือศูนย์หนึ่งสามห้าเจ็ดอ่า อันนี้เด่นบนเจ็ดกับเก้าเห็นไหมสูตรต่อเนื่อง อยู่ต่อเนื่องเนี่ยประวัติก็มีอยู่ครับที่เห็นอยู่นั่นแหละ ออกเจ็ดหกเจ็ด อันนี้เด่นหลักร้อยเจ็ดสองหกแต่ดึงดึงหกอันนี้ดึงหกกับเจ็ดนั่นแหละครับออกเจ็ดหกเจ็ดเด่นบนเจ็ดกับสามระวังมาแค่สุดเดียวเห็นไหมครับ เนี่ยมามาเจ็ด อ่าโอเคจบครับ แล้วก็ไปดูนี่ต่ออ่าอันนี้ก็คือดับหลักหน่วยบนดับมหาโหดดับโหดอำมหิตอะไรประมาณนี้แหละครับ จำชื่อไม่ค่อยได้แล้วมันกลับอยู่ตรงนี้แหละ เอาละดูกันต่อไปอ้อ อย่างว่าตัวหนึ่งครับดับหนึ่งแปดศูนย์สามศูนย์ออกศูนย์สองห้าครับดับหน่วยคือดับตัวนี้เห็นไหมห้ามีไหมไม่มีก็ดับอยู่ ครับดูต่อไปเลย นี่ โอ้ยแป๊บแป๊บเดียวมัน หกนาทีแล้วเหรออีนาตก อ่าวันที่สิบครับสามสี่เก้าหนึ่งแปดออกสองห้าเจ็ดครับดับหน่วยบนดับโหดอำมหิต หิตติดมือแน่งวดนี้ ห้าห้าวันที่สิบเอ็ดครับหกเจ็ดสี่หนึ่งหกออกสี่แปดเก้า ดับอยู่ อืม วันที่ยี่สิบสามครับศูนย์หกสองสองหกดับหลักหน่วยบนออกหนึ่งสองสาม ครับวันที่สามสิบเอ็ดครับแปดศูนย์เก้าศูนย์หกออกศูนย์เจ็ดสองดับอยู่ เนี่ยเอามาให้ดู ย้อนหลังนะครับสำหรับท่านที่เป็นคนใหม่ สำหรับท่านที่เป็นคนเก่าที่รู้เรื่องแล้วก็แก่วัดว่างั้นเถอะก็ ไปเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ออกมาดูตอนจบนะครับ พวกแก่วัดนี่น่ากลัว วันที่สี่สิบหกครับบวกหนึ่งเก้าหนึ่งแปดออกแปดสี่สอง อืม อย่าคิดว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับบางครั้งเนี่ยอย่างผู้แทนเนี่ยเลือกเข้าไปแล้วเห็นไหม ว่าได้ได้ล้านเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ก็ยุกยิกยุกยิกอยู่นี่แหละครับเอ๊ะ มาหาทางนี้ได้ยังไงครับ ห้าสิบแปดครับหนึ่งแปดหนึ่งห้าสองออกแปดหกสี่ อืม ต่อไปเลย วันที่เจ็ดสิบหกเจ็ดแปดแปดศูนย์ห้าออกสองแปดสามดับอยู่ครับพี่น้อง อ้าวติดอีก เอาละงวดที่เก้าสิบห้าหกห้าหนึ่งเจ็ดเก้าออกหกแปดสี่ นี่งวดที่หนึ่งร้อยเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดสี่ออกสามแปดสาม งวดที่หนึ่งร้อยเก้าศูนย์หนึ่งเก้าสามสี่ออกเจ็ดแปดห้า ดับอยู่นะครับ งวดที่ร้อยสิบเก้าแปดเจ็ดหกศูนย์สามออกสองสองสี่ นี่ งวดที่ร้อยยี่สิบห้าครับสี่แปดแปดศูนย์สองออกศูนย์ศูนย์ห้า หลับหลักหน่วย บน บน งวดที่ร้อยสามสิบครับสองสามสามสามสี่โอ้ออกเก้าหนึ่งห้าก็ดับอยู่นะสิครับ งวดที่หนึ่งร้อยสามเก้าครับแปดสองหนึ่งเก้าหกออกหกสองสามครับดับอยู่ อ่า วันที่ร้อยสี่สิบสาม เจ็ดเก้าหนึ่งสองเจ็ดออกห้าหนึ่งศูนย์ ครับ จะบอกอะไรอีก อ๋องวดที่แล้วก็โพสต์ที่เว็บเศรษฐีครับข้างล่างห้าสองเต็มเต็มสอตอเลยครับ เต็มสตังครับเต็มสตรีมออกห้าสองครับ ไม่ได้โพสต์ครับเพราะว่าไปโพสต์ในเว็บแล้วก็จะถ่ายทอดทาง YouTube ก็ไม่ทันแล้ว เวลามันจะเที่ยง ประมาณสิบโมงกว่าก็ต้องรีบเดินทางมาสนยอีกครับ เลยไม่ได้โพสต์แต่ว่าถ้าทุกคนเป็นแฟนพันธุ์แท้ของอาจารย์ก็จะรู้ว่าอาจารย์โพสต์อยู่ที่ไหนบ้างนะครับ อ่างวดที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปด หกห้าเก้าเก้าหกห้าเก้าสี่หกครับออกเก้าศูนย์สามงวดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์แปดออกไปหกเจ็ดครับดับหน่วยบนดับพลาด พลาดต่อมาก็ เจ็ดสองสามสี่สามออกศูนย์เจ็ดเก้าครับดับอยู่ครับหลักหน่วยบน งวดที่ร้อยห้าสามครับสองสองสี่สามหนึ่งออกหนึ่งสามสี่ครับดับไม่อยู่ครับดับผิด นอกจากนั้นก็ดับอยู่หมดเลยครับ เนี่ยสามสามศูนย์สามสองออกแปดสองสี่ดับอยู่หกสองแปดสองหนึ่งหกออกหกห้าศูนย์ดับอยู่ สองศูนย์ศูนย์ห้าสามออกหกสองแปดดับอยู่แปดสองสี่แปดสองออกเจ็ดหกเจ็ดดับอยู่ วันนี้สี่สองศูนย์แปดสอง คิดว่าดับไม่อยู่นะครับอ่าลองดูซิแต่ไม่บอกว่าตัวไหน เบื้องเราจะบอก ครับ ส่วนหลักหน่วยบนนะไอ้ท่านก็มาดู วี ไอ พี ครับวันนี้ขี้เกียจโพสต์แล้ว เพราะว่าไม่ค่อยมีคนแชร์ ไม่ค่อยมีคน ดูเท่าไหร่ก็เลยอ่ะมาดูห้อง วี ไอ พี ซะเลยครับงวดนี้ น่าใสจนนะสนใจ โอเคนะครับ ฟรีบ้าง เก็บตังค์บ้างนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าให้แชร์แล้วให้สมัคร ติดตามก็ไม่ค่อยจะติดตามเท่าไหร่อ่า ตอนนี้ยังไม่โพสต์ครับอาจจะโพสต์ตอนใกล้ออกหรืออาจจะไม่โพสต์ก็ได้ครับ เราดูก่อนครับเพราะว่าโพสต์ไปก็ไม่ค่อยมีคนดู ของที่หายากมักจะมีคุณค่ามากกว่านะครับโอเคสวัสดีครับ